สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอป Adelamyth นะครับก็เป็นแอปเกมแนว RPG นะครับตัวนี้เนี่ยผมก็สร้าง ID ที่ 2 นะ ตัวนี้เนี่ยเล่นเซิร์ฟ 292 นะครับเลเวล 46 แล้วเล่นมา 5 วันนะครับ ค่าพลังอยู่ที่ 204,000 นะครับ ในส่วนตัวที่ผมอัพนะครับก็คือตัวที่มันได้ฟรีมานะครับก็คือจะมีธาตุไฟตัวนินจาแล้วก็ตัววูคองนะครับ ตัว ธาตุไฟเนี่ยมีชื่อว่าอิซานามินะครับในส่วนของธาตุไม้เนี่ยจะเป็นไอ้ธาตุลมเนี่ยวูคองนะครับ เราก็น่าจะรู้กันอยู่ ส่วนธาตุแสงตัวมอสนะครับคือสุ่มมาได้นะครับคือโคตรโชคดีนะครับ สำหรับ ID นี้นะครับคือเป็นตัวเก่งเลยแหละ เป็นตัว mage ตัวฟรีๆนะครับคือมันมี skill stun ค่อนข้างโกงนะสำหรับตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าจะอัพเป็น6ดาวก็คือมันต้อง เอาตัวมาอีกตัวหนึ่งซึ่งการแลกก็คือ เดี๋ยวไปดูในส่วนของการแลกก่อน เราต้องมาสะสมในพวกนี้นะครับเนี่ยถึงจะแลกได้ คือต้องไปย่อยตัวลูกแก้วนะครับ ถึงจะได้ มาแลกได้นะคือค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ ใน ID นึงเนี่ยผมแลกในส่วนของเดเลียสนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูกันตัวที่หา คือต้องสะสมค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ คือคนที่ใช้ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาเติมนะ คือผมฟุกมาได้ก็คงต้องใช้เลยนะครับเนี่ย ตอนแรกก็คือใช้ตัวนี้นะครับ 45 นะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ประมาณ2ตัวนี้นะครับเป็นหลักนะถ้าเป็นธาตุแสงนะครับ ถ้าเป็นธาตุมืดเนี่ยผมเห็นใช้อยู่2ตัวนี้นะครับเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับเนี่ยเดเลียสแล้วก็ฮาและเฮล่านะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ผมสุ่มมอสได้นี่ก็ถือว่าโชคดีนะถามว่าผมเปิดจากตัวไหนนะครับเปิดจากกล่องตัวนี้นะ ตัวที่มันสุ่มนะครับสุ่มแรนดอมตัว5ดาวเนี่ย ได้มาโอ้โหถือว่าโคตรโชคดีเลย ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเพิ่มพลังนะครับก็อย่างที่ คนเล่นใหม่เนี่ยเราค่อยทำทีละตัวนะครับแล้วก็ติ๊กมาอันนี้ธาตุน้ำนะครับธาตุไฟ เราก็ค่อยๆทำทีละตัวตัวนี้เนี่ยผมถ้าจะทำ6ดาวก็ต้องรอ ไอตัวกระทิงอีกตัวหนึ่งออกัสตัวนี้นะครับ แล้วค่อยสะสมไปทีนึง แต่ว่าโพไซดอนเนี่ยผมดูแล้วมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำนะครับ เพราะว่าผมเอาตัวนี้ดีกว่านะเพราะว่าตัวท็อปเนี่ยครับเขาก็ใช้ตัวนี้มันมี counter attack นะครับมันมีโอกาสติด stun นะครับก็คือติดน้ำแข็งนะก็เลยเอาตัวนี้น่าจะโอเคกว่าประมาณนี้ ส่วนธาตุไฟตัวนี้นะครับอิซานามิเนี่ยเราได้ฟรีอยู่แล้วนะครับ คือพลังมันตัวเดียวเนี่ยทำเป็น7ดาวก็ได้มาแล้วครับพลัง 70,000นะ ถ้าจะทำเป็น8ดาวนะครับเราก็ต้องหาอีก ตัวหนึ่งนะ คือต้องไปทำเป็น 6 ดาวก่อนนะครับ แล้วก็ตัว 5 ดาวอีก 2 อีก 3 ตัวนะครับ เราถึงจะทำได้เนี่ย คือตัวนี้เนี่ยครบแล้ว แต่ว่ายังไม่มีตัว 6 ดาวอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ คือต้องเป็นธาตุเดียวกันด้วยนะครับ คือถ้าจะเอาตัวนี้มาใส่เนี่ยก็ไม่ได้ ตัวนี้เนี่ยเป็น 6 ดาวแต่ว่าธาตุน้ำนะครับ ก็คือคนละสายกัน ก็ไม่ได้อีก บูคองก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมรอตัว 6 ดาว แล้วค่อยเอามาทำอีกทีนึง แล้วก็ค่อยทำทีละตัวนะครับสำหรับเราเล่นใหม่เนี่ย ก็ ผมมีเทคนิคในการเล่นนะครับ เพราะว่า ID ก่อนเนี่ยผมเล่นมาแล้วนะครับ ก็ยังเล่นอยู่นะ ก็จะมีประมาณนี้คนเล่นใหม่มันจะมี ตัวสุ่มตัวขนมต้มนี่มานะ เฮ้ยเซตที่มี 6 ดาวมีนี่ด้วยนี่หว่า โอ้โห ถ้าทำ 9 ดาวได้
While you and me repeat, this bittersweet heat
เฮ้ยตัวสีแดง เหลืออีก 2 วัน โอ้โห ผมน่าจะไม่ทันละ
is suffocating.
ต้องอัพตัวนี้ครับ ตัวเซตเนี่ย
I'm waiting
ถ้าได้มาก็คือถ้า เราทำ 6 ดาว
and always hesitating.
นี่มันต้องมี 2 ตัวด้วยอ่ะ
Kryptonite desires set my heart afire.
โอ้โหได้ไอเทมโคตรดีอ่ะ ก็ประมาณนี้
Heart on fire.
ล็อกอินประจำวันนะครับ อันนี้เนี่ยผมล็อกวันที่ 5 นะ
Set my heart
แล้วก็คนเล่นใหม่เนี่ยมันจะมีตัวนี้นะครับเนี่ย วันที่ 7 มันจะสุ่มนะ สุ่มตัวที่ยอดนิยมนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ มันมี 8 ตัวนะครับ คือที่ตัวโหดทุกตัวนะ ตัวนี้เนี่ยที่ผมได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้คือถามว่าตัวไหนที่เขาใช้เยอะที่สุดนะครับ มีตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ที่ผมเห็นเขาใช้บ่อยๆนะ แล้วก็อีกตัวนี้ตัวนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ ไปดูอันดับท็อปนิดนึงนะว่าเขาพลังเท่าไหร่นะ โอ้พลัง800,000 อยู่ในกิว กิวซาฟูรี่นะครับ พลัง800,000ว่าแต่ผมอยู่กิวอะไรวะเนี่ย
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop the thrill.
เดี๋ยวเราค่อยย้ายกิวอีก ทีหนึ่ง อันดับ เขาเรียกว่าอะไรเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมอยู่100
My bones crave your skin,
ผ่านถึง 107 นะอันดับ 21 นะครับ
temptation within,
อันดับพลังอยู่ที่ 54 โอ้โห อยู่ไกลเหมือนกัน
mistakes ignite the silence.
แต่ว่าอันดับ ธาตุแสงนะครับมีมอสตัวหนึ่งนะ คือมันยัง 5 ดาวอยู่เลย
Nightmares creep
ของเขาน่าจะเป็น 7-8 ดาวแล้วเนี่ย
while you and me repeat. This bittersweet heat
ธาตุแสงตัวนี้ยังเป็น 7 ดาวนะครับ
is suffocating.
โอ้โห สีแดงล้วนเลย
I'm waiting
ตัวเซตนะครับ อันนี้ เนี่ย
and always hesitating.
เขาทำ quest เสร็จนะเขาก็เลยได้
Kryptonite desires set my heart afire.
เซตสีแดงโอ้โห เฮ้ยตัวเลเวล100ผมยังไม่มี
Heart on fire.
7 ดาว 2 ดาวเลย ไอ้2 ดาวสี แดงเลยนะ
Set my heart afire.
โอ้โห โหดเกิน มีแต่1ดาวสีแดงนะครับ ก็ประมาณนี้ที่เขาใช้นะตัวหลักๆเลยนะครับ คือซีซั่นนี้เนี่ย ก็ถือว่าโหดนะเหลือแค่ตัว buff อีกตัวนึงนะครับ คือตัว buff เลือดนะมันต้องจำเป็นต้องใช้นะครับ เวลาเราผ่านด่านเนี่ยก็คือตัวนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกนะ เดี๋ยวผมจะทำลองทำคลิปให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็ศึกษาไปเรื่อยอยู่นะครับ แล้วก็ จะมีให้กดเงินนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เงิน กดซื้อให้หมดนะ คือหลังๆเนี่ยจำเป็นแน่นอนนะครับ ช่วงแรกเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมเริ่มเหลือแล้วถามว่า หลังๆเนี่ยเราต้องมาอัพแน่นอนนะ แต่ก่อนเนี่ยผมมาซื้อไอ้ตัวเนี้ย Black Market นะครับ ก็คือตลาดมืดเนี่ย แต่ก่อนมาซื้อแต่ไอตัวเขาเรียกว่าอะไร ซื้อพวกนี้แหละ แต่ว่ามันมีตัวชื่อสี่ดาวอยู่นะ สี่ดาวตัวนี้นะครับเนี่ย ธาตุลมนะสี่ดาว แต่ก่อนเนี่ยผมมาซื้อแค่ตัวนี้นะ แต่ว่าหลังๆมาก็คือ ไปอัพปีศาจมาก็หมดแล้ว ก็ประมาณนี้ แต่ว่าถ้ามีเงินช่วงแรกก็ซื้อไว้ก่อนก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ซ้ายเหมือนกัน ก็กดไป สี่ดาวพวกนี้เอาไว้อัพเป็น5ดาวนะครับ เก็บได้ตัวไหนบ้างเนี่ยตัวนี้ยังไม่ครบ สี่ดาว5ตัวนะเอ้ย8ตัวนะเนี่ยสี่ดาว8ตัว ถึงจะเป็น5ดาว1ตัวนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ เนี่ย มีเนี่ยมาศาสตร์ตัวนึง
Nightmares creep while you and me repeat.
ตอนนี้เนี่ยมันมี 5ตัวนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้6 ตัว
This bittersweet heat is suffocating.
รวมทั้งหมดเลยเป็น 8ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้
I'm waiting
คือใช้ค่อนข้างเยอะ มากนะครับ
and always hesitating.
ตัวนี้ครบละ ครบ8ตัว
Kryptonite desires set my heart afire.
โอเคแล้วก็ทำไป ให้วูคองมันใช้ตรงไหนบ้างเนี่ย
Heart on fire.
ก็ประมาณนี้นะครับ กว่าจะอัพได้แต่ละอันเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะ
Set my heart afire.
ถ้าผมจะทำตัว6ดาวอีกตัวหนึ่งนะ
Yeah.
คือต้องใช้ รวมๆกันเนี่ย6ตัวนะครับ ถ้าจะทำเป็น6ดาว 5ดาว6ตัวนะครับ คือต้องสะสมยาวๆเลย ถ้าแสงนะผมจะอัพมอสก็คือ ต้องหาอีกรวมกันเนี่ย อีก5ตัวนะครับ ตอนนี้มีตัวหนึ่งแล้ว แล้วก็ต้องหาหมาตัวหนึ่ง แล้วก็ธาตุแสงตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวธาตุแสง5ดาวอีก3ตัว ถึงจะอัพเป็น6ดาวนะครับ ซึ่งมันจะถึงเลเวล150นะ ก็ประมาณนี้ ช่วงแรกๆเนี่ยเราไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับว่ามันโหดหรือไม่โหดนะ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เล่นไปเรื่อยนะครับ ถ้าสงสัยอะไรเนี่ยก็
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill.
มาสอบถามได้นะคือ ก็หาเพิ่มเล่น อยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ย มันมีแต่ภาษาอังกฤษนะครับ ก็
My bones crave your skin,
คนไทยเนี่ยไม่ ค่อยเล่นเท่าไหร่นะสำหรับเกมนี้ แต่ว่าก็มีคิวไทยก็มีนะครับ
temptation within, mistakes ignite the silence.
เดี๋ยวดูแชทก่อน แชทโลกเนี่ยมีแต่ คุยอังกฤษล้วนๆนะครับ
Creep while you and me repeat.
เราต้องหากิวไทยอยู่
This bittersweet heat
แล้วเซิร์ฟเนี่ยก็เปิดเรื่อยๆด้วยตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมขอดูเซิร์ฟก่อน
is suffocating.
ว่ามีกี่เซิร์ฟละ
I'm waiting and always hesitating.
น่าจะ 292 293แล้วมั้งเนี่ย
Kryptonite desires set my heart afire.
ดูเซิร์ฟล่าสุด 296 เฮ้ยผมเล่นตัวนี้มาเพิ่ง 5 วันจาก 292 มา 296 แล้ว เฮ้ยมันเปิดวันละเซิร์ฟหรือไงวะเนี่ย
Set my heart afire.
โอ้เปิดไวเกิน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาอัปเดตเผื่อใครสนใจเล่นนะครับ ก็เป็นเกมแนว RPG นะครับ ผมก็ลองเล่นหลายเซิร์ฟนะลองผิดลองถูกนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟที่ผมเล่นหลักๆก็คือ 239 นะครับ แล้วก็ 292 เนาะ เป็นเลเวล 99 แล้วก็เลเวล 45 นะครับ ตัวเลเวล 45 เนี่ยผมก็มาสุ่มผ่านเนาะ เพราะว่าลองผิดลองถูกเซิร์ฟ 290 ไป 239 มาละ เราก็จะรู้ว่าตัวไหนที่เราควรปั้นหรือว่าไม่ควรปั้นนะครับ ตัวที่เราควรปั้นนะครับ ถ้าเป็นธาตุ ไฟนะครับแนะนำตัวนี้ ก็ถือว่าแรงอยู่นะ หลังๆมาเนี่ยตัวนี้เนี่ยเอเดสเนี่ยก็ค่อนข้างโหดนะครับ อีกตัวหนึ่ง ธาตุไฟนะครับ นี่เลย อันนี้เนี่ยเซิร์ฟนั้นผมยังใช้นะ 239 เนี่ยผมใช้ตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเลเวล 293 ละ คือมันโหดมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นธาตุน้ำนะครับ เราจะใช้ก็คือ มีตัวนี้ ตัวนี้
Set my heart
แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว buff นะ buff เพิ่มเลือดแล้วก็ buff เวลาตายเนี่ยสามารถชุบชีวิตได้นะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ย เราจะใช้ตัวนี้กับตัวนี้นะครับส่วนใหญ่เลยนะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ใช้อยู่ ในส่วนของธาตุไม้นะครับ ตัว buff หลักๆทุกคนต้องใช้ก็คือตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งตัวเซตเนี่ย ระดับ top เนี่ยใช้หมดนะครับสำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยก็ใช้อยู่นะครับโหดอยู่นะ วูคองนะครับเป็นตัวที่หาง่ายแล้วก็โหดเหมือนกัน ที่พลังสูงสุดมันเท่าไหร่เนี่ย
While you and me repeat,
นี่ 600,000เองเหรอ
this bittersweet heat
พลังไม่เยอะนะ พลัง 600,000นะครับ
is suffocating.
น่าจะหาง่ายด้วย ตัวนี้สูงสุด
I'm waiting and always hesitating.
นี่สูงสุด 13 ดาวนะ
Kryptonite desires set my heart afire.
สูงสุด 13 ดาว แต่ว่าตัวนี้ เฮ้ย15 ดาว
Heart on fire.
อ๋อ มันอัปเดตไปเรื่อยนะ แต่ว่าเลเวลตันแค่200เอ้ย 325
Set my heart afire.
แต่ว่าดาวเพิ่มนะครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนธาตุแสงถามว่าใช้ตัวไหนบ้างนะครับ หลักๆเลย ใช้ 2 ตัวนี้นะครับเป็นหลัก แต่ว่า ตัวถ้าเป็นตัว ฮิวเลือดนะครับ ตัวช่วยก็คือตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใช้หลักๆก็คือ 2 ตัวนะ ตัวมอส แล้วก็ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างโหดอยู่ ตอนนี้ถึง 15 ดาวแล้ว ตอนนี้ผมเล่นใหม่ๆมันแค่ 12 ดาว ในส่วน ของ ธาตุมืดนะครับ ตัวที่เขาใช้หลักๆเลย จะมีตัวนี้นะครับสองตัวนี้ฮิมาร่าแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเดเลียส สวยมาก็มานะ 5 ดาวกันทั้งหมดแล้วตอนนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ